ครับนี่ครับนี่ งงหมดแล้วใครหมอนทองกันแน่เนี่ย เสื้อเหมือนกันหมดเลย
เห็นข้างหลังไหมลอกกองเลย
เออ งงหมดแล้วใครหมอนทองกันแน่ เสื้อลายเหมือนกันหมดเลย
มีคนมาแล้ว
ไปเปล่าไปเปล่า เดี๋ยว
มัวมันงานไหมเนี่ย ได้ไปส่งคนหมดแล้ว
รถป้าเหรอ เขามาเอาไป
อดีตทีมชาติในภาคเหนือ
เดี๋ยวแข่งก่อนรอบนึงเดี๋ยวไปกินข้าว ข้าวยังไม่มา
ไม่เฉียดมาเลยอ่ะ เอากระสอบ
เอาละฮะมาดูในครึ่งเวลาหลังครับต่อจากนี้ไปครับ ทางด้านของทนายได้แก้เก็บแค่เกมไปที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันต่อฮะว่าจะ
ตามไปที่นู่นมาเลย
ไข่แตกได้หรือไม่เราดูกันยาวๆฮะเอาละถ้าเกมมี่ฮะได้เริ่มเล่นเคลียร์บอลให้แต่ละคนสวรรค์เนาะเป็นคนแห่
แล้วรถใคร
โอ้ ไม่ได้นะกูด้วย
ยกอยู่ที่รถเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าจะเอาน้ำอ้อยไปให้แก
ครับนี่
หน้ารถ
หน้ารถ
ยังไม่ได้ลง
อ๋อเดี๋ยวผมไปหาอาจารย์ไม่ได้มา
ไม่ได้มาติดประชุมที่
เอาประชาชนก่อนนะ
เอาลบลง น่าจะ
เอาละฮะมาดูกันต่อครับเป็นทางด้านของลูกนี้วางบอลยาวมาให้ทางด้านของแต่ยังติดอยู่ครับลูกนี้มาแล้วครับที่มาเข้ามือผู้สาประตูครับออกสับตัวออกมือไวครับนี่มาแล้วครับลูกครึ่งหรือเปล่าลูกนี้ตีไปครับแต่โอ้โหลูกนี้มายังอยู่ครับตีฝากมาให้ทางด้านไปแล้วขยับคอยโยกโลกโอ้โหสุดยอดเลยนี่น่าจะลูกครึ่งแฝดแน่นอนเอาละแฝดนะฮะโอ้โหแฝด เว้ยใครวะเนี่ยหลานสาว เอาละฮะนี่เดี๋ยวดูหมายเลข30นะเลือดเนื้อเชื้อไขในตำนานของโค้ช
ดาราฮันลูกป๋าลูกป๋า อ้าวแล้วจังหวะนี้ก็
เรียบร้อยฮะนี่โอ้โหเอาละฮะโอ้ ไล่มาแล้วฮะตีขึ้นมาแล้วฮะตีเต้นขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะอาจารย์โอมเผลอแวบเดียวหันมาฝั่งนี้ครับในทางด้านของคงคุงแล้วก็ทางด้านของลูกศิษย์ครูจูนี่รับอัดฉีดจากทางด้านของร้านรัตนพันธ์ท่ามะเขือไปแล้วคนละนี่นะไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าในอัดฉีดเด็กๆไปแล้วขอบคุณมากครับ
โอ้โห แม่เหลือบจะเข้าอีกแล้วครับนะ
นี่ครับขอบคุณด้วยนะทางด้านของร้านรัตนพันธ์ครับท่ามะเขือครับ
โอ้นิดเดียวฮะ เอาละครับดูอีกครับเราเป็นลูกสุดท้ายแล้วก็บอกเลยได้ใจด้วยโอ้โหแม่เอาละฮะลูกนี้ผู้สาวตุกวางยาวย้อยมาให้ทางด้านของเอาละฮะตีไม่ตีตีไม่ตีทำไม่ทันเราก็บอกไว้เลยว่าหมายเลขติดตัดไว้ได้ลูกนี้มาแล้วครับตีเปิดขวางสนามไปแล้วก็ไป โอ้ยนิดเดียวฮะแม่ เหลือจะเชื่อฮะโอ้โห
โอ้จังหวะนี้ครับหลุดออกหลังไปครับเป็น corner kick ครับของทางด้านหัวสะเหลาฮะ ดูซิจะเล่นอย่างไรเพลงนี้ตกกลับมาทางด้านของในระเวงหมายเลข4แล้วเป็นกลับมาจังหวะนี้เอาแล้วยกเข่าขวาซ้ายขวา โอ้ โคนเหนียว
โอ้โหบอกเลยเซฟได้แม่เดี๋ยวดูนะนี่ดูหมายเลข30นะหลานสาวหลานสาว
ครับ อ่านคอมเมนต์หน่อยจันโอเบสหัวสะเหลายิงลูกละ200 บาท
เบสหัวสลาวยิงลูกละ200 บาทครับ
โอ้โหเอาละฮะเบสหัวสะเหลาครับไม่รู้ใครคนไหนลูกได้บินกลับมาโอ้โหไปไม่ได้ลูกได้ออกข้างไปฮะ
เอาละฮะเล่นกันใหม่ไปกันต่อฮะทางด้านของ โอ้โหนี่มาลูกชายฮะมาหาลูกชาย
ครับ
เอาละฮะตีมาให้ทางด้านของหมายเลข9ลูกนี้8ยิงครับป่วยครับลูกนี้แม่เอาละฮะตีฝ่ามาไม่ผ่านหมายเลข9ให้ยกมาก็ยังติดทางด้านของอะคาเดมี่จ้า
ตกกลับมาทางด้านของไปละหัวสันเหลาตกกลับมาจังหวะนี้เอาเลยคืนอย่างไรไปแล้วจังหวะนี้เอามีตัว3ตัวไล่เส้นมาจังหวะนี้เข้ามาทางด้านของหมายเลข9จับดึงเครื่องบินมาลูกนี้ไล่เส้นมาไม่ผ่านแล้วบอลของด้านล่างทีมด้านหน้าของนี่นะออกัสอะคาเดมี่ตัดกลับมาจังหวะออกัสอะคาเดมี่ตัดกลับมาจังหวะนี้หัวสลาวเอาเลยอารวัตตกกลับมาทางด้านของหมายเลข2 1เครื่องบินมาไล่เส้นไปผ่านทางด้านของแม่ลูกเสาแหบตกกลับมาจังหวะนี้
แล้วผลที่นู่นเป็นไงบ้างผลนะ
เอาเลยโบโซโตเหลงไปจังหวะนี้แล้วทำอย่างไรนี้เตะออกข้างไปครับ
ที่เตะมา ชนะไหม เยอะปะ
เอาเป็นทางด้านของหัวสเราได้เริ่มเล่นก่อนนะเอ้ยเล่นลูกฟินิชเล่นริมเส้นฮะบอกเลยเอานะฮะแม่ออกกันมาแล้วฮะนี่อาแคมาทำไมลูกนี้เอาละฮะมองซ้ายแล้วก็คืนหลังมาผู้หญิงเล่นด้วยกันนะบอกเลยว่าออกไปจ้า
ขาดเลยอะ
โอ้ออกไปอีกแล้วครับเพนี่เอาเลยเว้ยเอาเป็นคิกอินของทางด้านทีมมาจากโอ้เลหัวสลาวกระดกยกมาจังหวะนี้เอาเลยเว้ยไล่เพสซี่วิ่งละบี้บี้ละไปทางด้านของทีมมาจากน้องออกกันมาเลยเว้ยออกกันอะคาเดมี่ตกกลับมาจังหวะนี้โอ้โหติดบล็อกออกข้างไปครับ
เออเดี๋ยวกำลังดูให้มัน เขาไม่ปล่อยมันไม่ใช่พื้นที่เราไง มันก็เลยไม่
เอาละฮะเป็นทางด้านออกกันขนาดนี้ฮะดูแล้วเปิดยัดมาที่เสาแรกแม่เข้ามือผู้สาประตูแล้วออกไปวันทันทีไม่บอกควางยาวมาสุดแล้วก็บอกไว้ได้ทางด้านออกกันขนาดนี้จ้า
ตกมาจังหวะนี้ครับมาเลยออกกันใครมีลูกนี้ปังโอ้โหเข้ามือทางด้านผู้รักษาประตูนะหัวสลาวลูกนี้ยกมาเร็วเลยผ่านทางด้านของออกัสลูกนี้เขี่ยยัดด้านบนมาเอาเลยเว้ยเล่นมาทางด้านของผู้รักษาประตูด้านออกัสไปปล่อยสั้นๆไล่เส้นมาจังหวะนี้ตามบอลหลุดข้างไปฮะ และเป็นทำเอาฮะเวลานอกของทางด้านหัวสะเหล่าครับ
โอ้เราขอเวลานอกครับแม่ผมบอกเลยว่าแม่สุดจัดประหลัดบอกครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวคู่ต่อไปนี่หลังจากนี้เอาละฮะเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะกับหมอนทอง
ครับ
พบกับทางด้านของ
นี่แหละทางด้านของ VIP Division อดีต Division นี่
โอ้โห VIP Division นะต่อจากนี้ผมบอกเลย
โอ้โห นี่แหละใช้คำว่าอดีต Division คิดดูสิจันองค์ว่าเก่าขนาดไหนอ่ะโอ้โหปัจจุบันนี่เป็นทีแล้ว
ครับ ครับแล้วบอกเลยได้แขกผู้มีเกียรตินะเกสซังนะ
โอเค ครับ
โอ้โหนี่นักเตะในตำนานอีกหนึ่งคน
ครับผม
โอ้ตามจนแหลก
ตามจนแรกนะทางด้านของโกแหก <laughs> เอาละวันนี้โหเนี่ยได้รับเกียรตินะจากทางด้านของเกสซังด้วยนะเลยว่าเนี่ยวรพจน์อากรรัตน์นะครับโอเคครับลูกมาจากกันต่อครับเทนี่ครับคิกอินของทางด้านทีมงานอย่างเนี่ยหัวสลาวตบกลับมาจังหวะนี้ปลายแล้วทางด้านโอกัสตีกลับมาจังหวะนี้เป็นผ่านทางด้านหัวสลาวลูกนี้โยกมาโอ้โหออกหลังไปฮะ
เอาละฮะออกหลังเริ่มเดิมอาคาเดมี่ออกกับอาคาเดมี่ฮะเรามาดูกันว่าอาคาเดมี่ออกกับอาคาเดมี่ทำไงคว้าบอลยาวมานะครับลูกนี้ขยโยกขยโยกขยโยกเข้ามาแล้วให้ทางด้านของวางลูกนี้
ออกไปเสียแล้วจ้านี่ครับออกไปก่อนแล้วนะทางด้านของทีมงานออกกันเป็นคิกอินหน้าของทางด้านทีมงานอย่างนี่แล้วหัวสะเหล่าครับ
แล้วจ้า
คิกอินครับคิกอินคิกอินลูกโอเค เอาละคิกอินจังหวะนี้ครับของหัวสะเหล่าครับพลังจันโอเว่นนับ2แล้วนะเอาละเว้ย3แล้วเพลงนี้จกมาโอ้โหนี่เป็นพัฒนาของออกัสที่พัฒนาของหมายเลข4ตีมาได้กับขวามาลงไปสวนมาทางของออกัสอะคาเดมี่ตบมาจังหวะนี้แล้วก็ เรีย
เรีย เรีย เรีย
โอ
โอ้
ไปบอกพี่หน้าพี่เนี่ย
้
ไปเอาละฮะเรามาแล้วเท่าไหร่นะคุณเต้ยครับ
โอ้สกอร์ตอนนี้ครับเนี่ยครับกลับมาสะมันก็เสมอกันที่3-3บ้าง
มาถึงแล้วครับ
เอาละฮะลูกนี้แม่ขวามาให้ทางยกมาให้ นี่เอาละฮะลูกนี้จี้โอ้โห ลงเตี้ยกันมันไม่เลิกปักสักทีโอ้โหลูกนี้แม่โดนเตะครับฟาว
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เสีย
แล้วครับ
แล้ว โอ้เอาละฮะโอเคถ้าจะไม่บอกว่าดีเลยเกมหน่อยโอเครอสัญญาณเอาละให้สัญญาณมาจังหวะนี้ครับมาทางของหมายเลข4ลูกนี้โยกมาโอ้แล้วก็ เซฟ
โอ้โหเซฟหน้าดูเลยฮะเราเอาละฮะเล่นกันไปไปกันต่อฮะบอกเลยทันได้ถึงต้องอยู่ไว้ได้แล้วก็ต้องลุกยืนทันทีเอาละฮะลูกนี้เล่นมาแล้วขวาไปเข้าทางหมายเลข4ตาวันทันทีเข้ามาแต่มีเพื่อนทำทางไหมมีหรือไม่มีมีมือมียกไปแล้วก็เลยได้อยู่โอ้โหทีทางเดินบอกเลยว่าแม่สุดยอดจ้า
ว้าว ว้าว โอ้ เอาละจิบออกข้างไปครับเพนี่ครับมาแล้วว่าคิกอินของทางด้านนี่ละฮะออกกันอะคาเดมี่ฮะของดีจากนี่ละจังหวัดนครสวรรค์นะ เอาละเล่นมาจังหวะนี้โดนยัดมาทางด้านของหมายเลข31มีหน้าบอลแล้วก็ เกมออกหลังไปครับเป็นลูกเล่นจากทางด้านผู้รักษาประตูด้านหัวสลาวะ
เอาละฮะแล้วมาดูกันใหม่ไปกันต่อครับผู้สาประตูออกบอลไปให้กับตันหมายเลข4หรือเปล่าตรงนี้ขยโยกมายังได้อยู่ครับบอลคัดแบ็กมาแล้ววิ่งตำราไปแล้ว24ที่ยังติดอยู่แล้วได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เอาแล้วครับตังแล้วก็ยังอยู่จ้า
ตบมาจังหวะนี้ทางด้านของออกกันอะคาเดมี่เอาลงไว้ชิงหลักชิงเหลี่ยมกันอยู่แล้วจังหวะนี้บิดเข้าซ้ายย้ายมาตีไรเส้นจังหวะนี้แล้วก็ปังโอ้ยังไม่ได้
เอาละฮะเคลื่อนกันใหม่ไปกันต่อฮะลูกนี้ควางมายาวๆมารับจริงๆฮะเดี๋ยวให้ต่อจากนี้ไปฮะเวลาที่เหลือนะครับผมบอกเลย
ลอง
มาแล้วนะครับมาแล้วจ้านะของแท้ของแท้แท้ว้าเลยบอกเลยจ้า
ทีละคนทีละคน พี่แจ็คมันเบลอร์ว่ะ ดูหน่อยมันเบลอร์ปรับชัดแล้วก็เบลอร์ ปรับชัดแล้วก็เบลอร์หมดเลย
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับใครที่ไม่เกี่ยวข้องและเรื่องถ่ายรูปขออนุญาตนะครับออกจากเล่นใหญ่ด้านนอกนิดนึงครับ
ครับ โอเคเชิญครับเชิญ
มาครับตอนนี้ผมบอกเลยว่า ตรงนี้นะรบกวนนักกีฬาอยู่นะครับถ้าไม่ออกผมก็จะไม่ให้ลงนะครับหาใครที่นะครับขอเชิญด้านนอกเลยนะครับน้องขอความร่วมมือเพื่อความ
ครับผม
เดี๋ยวค่อย
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราได้เจอแน่นอนนะครับน้องโอ้ขอด้วยขอด้วยลูก
โอเค เป็นทางด้านของนี่แหละฮะหมอนทองวิทยา
เอามาหมดเลยครับมาหมดเลย
โอเค หมดเลยยูเก้าลง
เอาละครับนี่ครับตอนล่าง 10 ต่อ 10 Happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you กับน้องชื่ออะไรนะ น้องอาร์มครับเนี่ยสุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองฮะเฮงๆรวยๆนะน้องนะโอ้โห
ครับผม
ขอเสียงตบมือให้กับ
พ่อของคนชื่อปอน
วันเกิดน้องอาร์มหน่อยเลย
พ่อของชื่อปอน
สุขสันต์วันเกิดครับน้องอาร์มนี่ โอเค
แจ๊ดอย่าไปเดินมั่วออกมาแจ๊ดออกมา แจ๊ดอย่าไปเดินมั่วออกมาเนี่ย อย่าไปเดินมั่วออกมานะ ยังครับยังไม่เตะครับ
เรียกไหมเรียกไหม
ใจเย็นดิ
ครับเพื่อน VIP ครับนะ โอ้โห3 ตัว 100ครับ3 ตัว 100อายุนะ ขอวอร์มก่อนครับสัตว์ใจวอร์มก่อนเลยครับแต่ทางด้านของ ดิวิชั่น 2นะ วอร์มก่อนเลยครับนะ ให้วอร์ม10 นาทีนะครับ โอ้โหแม่ค้ากระซิบมาบอกว่าขายของไม่ได้เลยโอ้คนมาอยู่สนามฟุตบอลกันหมดหรอ
อ่ะ เบรกขายของก่อนไหม
เบรกขายของ
เบรกให้ไปซื้อของก่อนแล้วค่อยมาดู
บอกได้เลยนะครับ โอ้โหนี่